เพื่อนๆดูครับนี่คือเป็นไก่ต่อประดู่นะครับของผมนะครับนี่คือก็จะเป็นพ่อพันธุ์เนาะผมเนี่ย ก็จะปล่อยไว้อยู่นะครับแบบนี้แล้วพอถึงฤดูนะครับในการผสมพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จับน้องเนาะอาจจะขึ้นลาบ้างอาจจะเข้าคอกผสมบ้างเพราะว่าการผสมเนี่ยหรือว่า วิธีการผสมอะเนาะผมก็จะมีหลายแบบ อีกแบบนึงก็คือใส่ในคอกผสมเลยแล้วก็อีกแบบนึงก็จับป้อนนะครับจับป้อนบนราวหรือว่าป้อนบนดินก็ได้นะครับแล้วก็พาตัวเมียไปอยู่ในโครงไข่นะครับถ้าอยากรู้นะว่าโครงไข่นะครับผมทำยังไงแล้วผมมีวิธีเพาะเลี้ยงไก่ยังไงครับทำให้ไก่มันสวยเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาดูครับคลิปนี้ผมอาจจะลงเป็นคลิปสั้นให้กับเพื่อนๆดูนะครับก็อยากให้เพื่อนๆครับลองคอมเมนต์ลองถามมาดูว่า อยากรู้ครับอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องไก่เนี่ยเรื่องตรงไหนเนาะเผื่อว่าเดี๋ยวผมจะได้ทำเป็นคลิปถ้าหากว่าต้องขอไปนะครับถ้าหากว่าผมเนี่ยไม่ได้ใส่ คลิปที่มันดูรุนแรงเกินไปนะครับต้องขอไปด้วยนะครับโอเค